มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดใจหลังเข้าเครื่องจับเท็จ ลุงพล ป้าแต๋นเปิดใจหลังเข้าเครื่องจับเท็จนาน 5 ชั่วโมง วันนี้ 8 มกราคมเมื่อเวลา 21:30 น.ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐาน 1 ตำบลคลอง 1 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้พาลุงพลและป้าแตนเดินทางออกทางประตูด้านหลัง หลังจากมีการสอบสวนลุงพลและป้าแตนด้วยเครื่องจับเท็จ โดยหลังจากออกมาลุงพลได้ให้สัมภาษณ์ว่า ก็มีเจ้าหน้าที่ซักถามประมาณ 4-5 ท่าน โดยใช้เครื่องจับเท็จ มีการใช้กล้องและเครื่องจับชีพจร โดยถ้าลุงมีพิรุธหรือโกหก ชีพจรก็จะไม่ปกติ เพราะใช้กระแสไฟฟ้า ส่วนคำถามนั้นตัวลุงเองนั้นจำไม่ได้ เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ซักถามวนไปวนมาจนจำไม่ได้ แต่คำตอบที่ให้ตอบคือใช่กับไม่ใช่เท่านั้น โดยคำถามจะมีการถามซ้ำๆไม่น่าจะเกิน 10 คำถาม ส่วนตัวไม่ได้รู้สึกอึดอัดใจ แต่คำถามนั้นจะถามวนไปวนมา ทำให้เราต้องตอบผิดตอบถูก เพราะว่าไม่ได้มีการอธิบาย เพียงแค่ใช่กับไม่ใช่เท่านี้ ซึ่งตอนนี้อยากบอกน้องชมพู่ว่าให้กำลังใจลุงกับป้าเหมือนเดิม ถ้าน้องยังอยู่นะ เพราะตอนนี้ลุงกับป้าต่อสู้มาถึงทุกวันนี้ ก็เพื่อความยุติธรรมให้กับน้อง ถ้าใครรู้ตัวว่าทำกับน้องชมพู่ ก็อยากให้ออกมารับผิดในสิ่งที่ทำ เพราะเวลาก็ผ่านหลายเดือนแล้ว เพราะการทำร้ายลักษณะนี้ กฎหมายเมืองไทยไม่น่าจะติดคุกตลอดชีวิต เพราะกฎหมายไทยมีการลดหย่อนด้วย ก็ขอให้เขาออกมายอมรับสิ่งที่เขาทำ ความรู้สึกตอนก่อนเข้าหรือหลังเข้าก็รู้สึกเหมือนเดิมครับ ข้างในนั้นมันเย็นครับ เปิดแอร์เย็นมันก็เย็น ส่วนป้าแตนก็รู้สึกตื่นเต้น แต่ก็รู้สึกโล่งเพราะพี่น้องมาตรงนี้หมด ส่วนคำถามนั้นตนไม่แน่ใจว่าเหมือนกันหรือเปล่า เพราะยังไม่ได้คุยกันเลย เพราะลุงพลเพิ่งออกมา ส่วนคำถามของป้าก็ตอบเพียงแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่เหมือนกัน โดนคำถามส่วนมากจะเกี่ยวกับน้องชมพู่ แต่ตนจำไม่ได้ เพียงจำได้ว่าแค่ใช่กับไม่ใช่เท่านั้น อย่างไรก็ตามขอให้จับผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ได้ให้โดยเร็วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีท .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ